สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ วันนี้พามาดูรถสวยๆค่ะ นี่เจ้าของรถนะคะ พี่เกียรตินะคะ ขอบคุณพี่เกียรติด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้มาถ่ายนะคะ ตอนนี้ก็พี่วุฒิกำลังขึ้นไปเล่นรถพี่เขาละ เป็นหัวลากนะคะ สีเทามุกฟ้า เทาฟ้ามุก เทามุกฟ้า อ่ะ สีสั่งทำพิเศษนะคะ สวย เป็นหัวลาก เดี๋ยวจะให้พี่วุฒิลองขับ พี่ท็อปขึ้นไปนั่งแล้ว <laughs> ใส่หมวกด้วย <laughs> โห นั่งได้หลายคนนะ นั่งได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้ประมาณหกคน ข้างหลังน่าจะได้สี่ ข้างหน้าได้สอง สามเลยแหละ เพราะว่าคันนี้เป็นหัวสูงนะคะ <laughs> ให้วุฒิใส่หมวกก็เหมือนคนขับรถเลย <laughs> เดี๋ยวเราถ่ายข้างนอกดีกว่านะคะ เขาขึ้นไปถ่ายข้างบนกัน สีนี้สวยนะ เดี๋ยวรอดูว่าถ้าเจอแดดอะมันจะสวยขนาดไหนนะคะ อันนี้ภายใน เดี๋ยวพาไปดูภายใน ภายในพี่แกก็เปลี่ยนใหม่เป็นลาย Kevlar กับลายไม้ ถ่ายข้างนอก อ่ะ <laughs> ครั้งแรกในการขึ้น S700 โอ้โห
มามาขึ้นมานั่งบนนี้มา มาถือโทรศัพท์ให้ดินด่วนด้วย มันจะนั่งข้างๆ
แบบนี้ได้ครับไป
เอ้ยขึ้นไปข้างบน
อ๋อ
ไป
เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน
ตก ตก
โอ้
เอาให้พี่วุฒิใส่เสื้อด้วยนะ พี่วุฒิเอาเสื้อไปใส่ด้วย
เออเสื้อใส่ด้วยใส่ให้
นี่
ถ่ายให้หน่อย
ครบ
อะไรนะใส่ให้หน่อย
เออ
นี่ไงมีเสื้ออะไรนี่
เออเสื้อของพี่เกียรติก็ได้
ถ่ายได้ไหม
เดี๋ยว พี่ท็อปจับอันนี้ให้หนูก่อนแป๊บนึง
เออ
พี่เกียรติแกขับรถคันนี้วะ
กดให้ด้วย
พี่วุฒิเคยขับ
เกียร์หนึ่งไปทางไหนนี่
อ้าว เดี๋ยว
ออกสองเลย
โอ้
บอกสอง โอ้โอ้
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่หนาวไอ้คนข้างหลังไม่หนาว
ไม่
เออมันโอเคอยู่วันนี้
ไม่เหลือ
โอ้ตัวนี้ไม่ใช่แอร์ออโต้เนาะ เอ๊ะ
เออมันเป็นนวลอยู่ของผมก็เป็นนวลเด็ก
ตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวนะคะ
รถหล่อรถหล่อ
ขับรถลากไปเที่ยวอุ้ยอู้หน้าจิก้าด้วยแรงหน้าโอ้
อู้มึง
ลายเรารักชลบุรี
เอออุ้ยใครตบหลัง
ไม่มี
เบาะ
<laughs>
มันวิ่งมาเองเหรอ ใช่ไหม
บอกอัตโนมัติ
เออก็ว่าอยู่ใครตบไหลวะ
อันนี้เรากำลังขับนั่งหัวลากไปเที่ยว
เราไม่ได้กลับ
ดีนะไม่เอาหางมาด้วย
เราไม่ได้กลับไปบ้านพี่เกียรติเลยเนี่ยเราไม่ได้จะไป
เราขับกลับบ้านเลย
เออเราเอาสองคันมาแลกเอาคันเดียวนั่นเนี่ย
เนาะ
คุ้มไหมคุ้มแน่
เฮ้ยล้านกว่านะ
ล้านกว่ารถเออใช่ไฟแนนซ์ผมเหลืออยู่800,000พอดีเลยเท่ากับเราได้2
เออ
ล้านกว่าด้วยนะ
แล้วเราจะเอาไปทำทะเบียนยังไง
แหมมีบุญวาสนาได้ขับรถหล่อ
อืม
ไหนอยู่ตรงไหนจ้ะ
ไปเรื่อยๆ
ไม่มี มันอยู่เส้นล่างนะที่จริงนะ
หืม
ถนนใหญ่มันอยู่เส้นล่างนู่น มันอยู่ตรงไปนู่น
เออเราต้องไปทางที่เราเลี้ยวเข้ามาเนาะ
เออ ก็บอก
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นคันนู้นหล่อมากนู่นนู่นกำลังมาแล้ว
ใช่แล้ว
นู
ยังไงห่ลับบ่
น
เลยไปก่อนข้างหน้าอาจจะมี
นี่อ๋อคันเดิมหรือเปล่าเนี่ย
สวยใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คันเดิม
36
นี่
โอ้สวยอ่ะ
36ปิ้ว
เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันผม เวียนหัว เจอกันคลิปหน้าครับ กับพี่ด้วนรับรองว่าได้ถอยหางแบบ สามเผาแน่นอนนะ สามเผาเลยนะหางสามเผาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
อ๋อแต่ของพวกพี่เป็นอันนี้เลยเนาะ
อะไร
เป็นรถพ่วงไง รถเทรลเลอร์แต่อันนี้มันเป็นหัวลาก
เทเลอร์ เทเลอร์นั่นแหละหัวลาก
ไม่นี่มันมีแต่หัวกับหกับอันนี้ไงกับล้อ
เขาเรียกว่ารถกึ่งพ่วง
อันเนี้ยรถกึ่งพ่วง
ใช่ กึ่งพ่วง
โอเคค่ะพี่น้อง
แล้วรถพี่ล่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะมา
รถพ่วง
รถ
เจอกันคลิปหน้า
เทรลเลอร์รถหางปลา
ก็ ขอสวัสดีค่ะ
ไม่เห็นมีเลย
ต้องไปออกเส้นหลักนู้น
เนี่ย เลยเนินไปสักหน่อยค่อยกลับถ้ามันไม่มี อุ้ยดูดิไฟแดงมาอยู่ตรงเนินพอดีเนาะรถบรรทุกนี่
ไม่มีหนูขับมาเซเว่นตรงนี้เนี่ยหนูมาเข้าเซเว่นตรงนี้เลยเนี่ย
รถบรรทุกนี่
บอก
มันน่าจะลั่นแบบสุดๆเลยเนาะนี่เนาะเวลาขึ้นเนินนะ รถหนักๆในบ้านแถวนี้หูแตกหมดเลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้
พี่จะกลับก่อนไฟแดงเลยเหรอ
นะ
เออกลับไปเลย
กลับเลยเหรอ
เออเรามันไม่มีใบขับขี่อยู่แล้ว
<laughs> เขาไฟเขียวมาแล้วเนี่ย
ปิดท้ายออกไหม
เวียงเลย เวียงเลยถ้าไม่มีรถอะเวียงตามเขาไป
ถ้าอันนี้เราน่าจะออกไปเส้นหลักได้ไหม
ได้
เนาะ
ได้ซ้ายไปเนี่ยได้ ขับรถมาซื้อเมซอนอ่ะมันจะโก้แค่ไหนคิดเอา
ขับรถราคาเป็นล้านนะ มาซื้อเมซอนหนึ่งแก้วกินด้วยกันสี่คน
หัวลาก แล้วเจอด่านทีนี้
สวยเลย
บรรลัย
ออกซ้ายดีกว่า
ด่านตั้งพอดีบรรลัยเลยพี่เกียรติต้องขับมอไซค์ ทัวริงมาตาม
นี่ไงด่านนี่
หยุดตัว
มันไปไม่ได้มันแคบนี่เห็นไหม
ได้
ได้
มันเล็ก
ถ้าทำ ถ้าแค่นี้ไม่ได้ก็ขายไปกับขี่ไปซะ
คันนี้ก็บอกโอ้ไอ้ คันนี้มาจากไหนวะเนี่ย
มึงยัง ขยันจริงๆนะ
ทะเบียนก็ไม่มี
มีป้ายนะ
ใส่หมวก
มีป้ายนะเนี่ย
อุ๊ยอะไร
โอ้
ท็อปแท็บอ่ะ
ไม่ใช่แหละ หวาดเสียวเหมือนมันจะชนคันเมื่อกี้เลยอะ
อู้กับข้าว
นี่ไง ร้านน้ำอ่ะ
ไม่ใช่อเมซอนกินไม่ได้
เอาเข้าไปแล้วทำไมทางเล็กจัง
มันฝาดคอ
มันจะเป็นผื่น
<laughs> มันฝาดคอ เอาจะกลับตรงนี้คือไม่ได้ขับไปทางนู้นเลย
เฮ้ยมอไซค์พี่ นู่นไปถอยเขานู่นน่ะ ฝั่งนู้นอ่ะ
เนี่ย
นี่
นี่ตรงนี้เนี่ยกลับได้เห็นไหมตรงนู้นอะที่โล่งๆอะ
เออ ที่มันไม่ เอาที่มันไม่เป็นซอยอ่ะ
เนี่ยโล่งๆ
โอ้เวลาจะกลับนี่รถออกมาจากไหนวะ
เออ อยากตั้งตีนเลย
ให้เขาออกไปเขาจะออกซ้ายหรอกแล้ว หยุดก่อน อัตปะตะกะตู
ไป
เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเราจะถึงอเมซอนไหมนะคะ
ไม่ถึงหรอก
โอ้ ไม่ต้องนั่งขับยืนขับ
ขับออกเลย
ทุกคนว่าไง
คนขับตลอดเลยแกขับ ประจำนะ
ยืนขับได้เลย ทำพี่ท็อปกล้าทำเหมือนพี่ไหมยืนขับ
แกขับประจำ
พี่วุฒิ ลองถอยเข้าในนี้หน่อย พี่วุฒิลองถอยเข้ามาเอาหัวล่างเนี่ยถอยเข้ามา
เนี่ยหัวไปจับข้างในเลย
เอามาลองเอามา
เข้าทีนี้ต้องเดินหน้าเข้านะมันจะรู้ ถ้าถอยเข้าเหล็กมันไปค้ำ
อ๋อเดินหน้าเดินหน้าพี่
อ๋อ ต้องเอาหน้าเข้า
ยกเดินหน้าให้ดูหน่อย อารมณ์มันรั่วนี่พี่
วาวนั่นเองวาว
อ๋อมันรั่วตัวเดียว
ธรรมดาต้องธรรมดาวาวต้อง
โอ้อันนี้จะเด้งออกมาเลย อ่ะดู พุทธเขาแกก็จะโชว์เดินหน้าเข้าไป
เลี้ยวถอยหลัง
ให้ทุกคนลองคอมเมนต์ดู นะครับว่าการขับหัวลากประสบการณ์ครั้งแรกของท่านนี่เป็นยังไงบ้างเอาครั้งแรกนะอย่าเอาครั้งแบบชินแล้วนะเพราะว่าพวกเราก็ ถือว่าถอยเข้าซองอย่างเงี้ยครั้งแรกเลยแต่ก่อนผมเคยไปหัดขับอยู่ในขนส่ง เอาให้เลื่อนเดินหน้าแล้วก็เลื่อนมาถอยหลังเข้ามา แต่ก็ไม่ไกลขนาดนี้ อย่างนี้
หน้าหลังหน้าท่านสอนรถไง
พี่ เราเหมือนว่าเดินไปตรงๆแล้วจะถอยตรงๆมันไม่ตรงอ่ะแล้วมันออกของมันไปอีก
เราต้องหักพวงมาลัยนะ
อ๋อ
จริงๆมันไม่ไปไหนหรอกถ้าเรา มันไปเพราะตัวรถ
อันนี้พี่วุฒิก็กำลังเอา
ตัวรถมันอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไป
รถเข้า โรงรถคืนนะคะเอาเข้าโกดังคืน
ก็ลองดูตรงๆถ้าถอยกลับมามันก็ไม่ตรง
ระวังโดนนะข้างบนน่ะ
ลงอ่ะ
ดูให้แกด้วยนะ
เดี๋ยวเด้อเบาๆเด้อ
ช้าๆ
พี่เกียรติต้องให้ช่างมายกอันนี้ขึ้นแล้วเนี่ยติ๊ก
โอ้โดน มัน โดนรางน้ำ
พี่เกียรติต้องให้ช่างมายกอันนี้ขึ้นอีกหน่อยไม่งั้นก็เกาพื้นลงพี่
เป็นรอยเลย
เกาพื้นตัวนี้ลง
อย่าลืมที่
หรือออก
เอาออกเลย
ตัดออกไหมตัดออกตัดย่นเข้ามา
คันนี้มันมาที่หลังโกดัง
<laughs> ตัดออกเลย
ไม่ได้
ง่าย
ลองโยกดูสิ
อู้สบาย
ถ้าเป็นหัวก็เหมือนหกล้อเนาะ
รถ มันสั้น อืม
สวยมากเลยรถคันนี้หล่อมาก แล้วมีโกดังไปจอดรถคันนี้ด้วยนะหล่อจริงๆโกดังขนาดเทพเลย มันเท่าโกดังเราเลยพี่จอดเกือบเท่าหน้ากว้างเท่าไหร่พี่ หน้ากว้างเท่าไหร่โกดังนี้15 เมตรได้ไหม เกือบเท่าของผมเลย ของผมมันเนื้อที่2 งาน ของพี่น่าจะบางลง
นี่น่าจะเล็กกว่า
งานกว่าๆนิด
ยิ่งทำท่าติดแล้ว
มันเหมือนจะติดแล้วมันร้อนนะ ได้อยู่ ได้อยู่
พอแล้ว
เฮ้ยจอดให้มันถูกที่เก่า เอ๊ะ
ร้อยแล้ว โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ซ้าย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เอาไปกินกาแฟ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ
เจอกันต่อ
บ๊ายบายค่ะ
ผมว่าทางหลังนุ่มนิ่มนอน